ครับสวัสดีครับนะครับ อันนี้ผมก็จะมาสอนต่อนะครับตัวโมดูลนะครับ โมดูลนะครับเป็นตัว control มอเตอร์นะครับ reverse forward ภายในตัวนะครับ ตัวโมดูลก็จะหน้าตาก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นไฟเข้านะครับ เป็นไฟ input ฝั่งนี้จะเป็น ไฟ output นะครับ ที่จะไปจ่ายตัวมอเตอร์นะครับ ตรงนี้สามารถสั่ง reverse forward ในตัวได้นะครับ เป็นใช้ manual แล้วก็ใช้ remote control นะครับ อันนี้จะเป็นตัว remote control นะครับ ทีนี้นะครับมาดูวิธีการต่อนะครับ ที่การต่อผมก็จะใช้มอเตอร์ตัวเดิมนะครับ ตัวที่ผม วัดหาค่าของ ขดลวดขด ลวดสตาร์ทขดลวด run เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ขา common นะครับ ทีนี้เราก็จะมาต่อเข้าในวงจรนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเส้นไหนคือขา common เส้นไหนคือขา สตาร์ทเส้นไหนคือขา run นะครับ เราก็สามารถต่อเข้าในวงจรนี้ได้เลยนะครับ เส้นนี้นะครับจะเป็นเส้น common นะครับ เข้า terminal ที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ฝั่งนี้ครับจะเป็นไฟ เอ ซี สองร้อยสิบ โวลต์นะครับ แอล เอ็น นะครับ จ่ายเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ นี้ capacitor นะครับ ตัวนี้ให้แบ่งนะครับ มันจะมีสายมาสองเส้นอย่างนี้นะครับ ให้เพิ่มมาให้มันเป็นสอง สองเส้น ตัวนี้ก็เพิ่มมาเป็นสองเส้นนะครับ นี่ก็จะมาต่อเข้าตรงไหนนะครับ ขั้วหนึ่งนะครับ ให้ต่อเข้าที่ ช่องที่สองของ terminal ตัวนี้นะครับ ขั้วหนึ่งก็ต่อเข้าท่องช่องที่สามนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ มันก็จะเหลือปลายสายอีกสองปลายนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ให้เรามาต่อเข้าที่ตัว ขดลวดของมอเตอร์นะครับ โอเคนะครับ คู่นี้นะครับ คู่ เส้นที่สองนะครับ คู่นี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้มาต่อเข้าที่ตัวขดลวด รันนะครับ ซึ่งจะเป็นสาย สีแดงนะครับ ส่วนคู่นี้นะครับ จะมาต่อเข้าตรงเทอคู่ terminal ตัวนี้นะครับ terminal ที่สามนะครับ ให้มาต่อเข้าขดลวดสตาร์ทนะครับ โอเคนะครับ ครบวงจรแล้วนะครับ เมื่อครบวงจรแล้วนะครับ ให้เราลองจ่ายไฟเข้าได้เลยนะครับ โอเคนะผมจะลองจ่ายไฟให้ดูนะครับ สองร้อยสิบโวลต์นะครับ เมื่อจ่ายเข้ามาครับ ตัว แอล อี ดี Power ในบอร์ดก็จะติดขึ้นมาครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับ แอล อี ดี Power นะครับ ในตัวของบอร์ดก็จะมีตัวรีเลย์นะครับ เป็นตัว สลับการจ่ายไฟ Reverse Forward นะครับ สองตัวนี้นะครับ จะมีฟิวส์เพื่อป้องกัน การ overload ของวงจรด้วยนะครับ ตัวนี้ นี่ผมจะมา test manual ให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นตัว โอเคฮะ อันนี้จะเป็นวงจรนะครับ forward นะครับ ก็คือชุดเส้น เส้นสีแดงนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ ช่องแรกนะครับ เป็น forward นะครับ เดี๋ยวผมจะกด start ให้ดูนะครับ นี่นะครับ มอเตอร์ต้องหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ โอเคนะครับ ตามเข็มนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราต้องการหยุดนะครับ ให้เรากดตัวนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือหลักการทำงานของตัว forward นะครับ ส่วน reverse นะครับ reverse ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ มันก็จะสลับไฟนะครับ เส้น L นะครับ มาจ่ายขดลวดอีกขดลวดหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นขดลวด start นะครับ ซึ่งจะถูกต่อจากตัวไฟจะวิ่งออกจากเทอร์ terminal นะครับ ช่องที่สามช่องนี้นะครับ ก็วิ่งมาเข้าเส้นเส้นสีดำนะครับ ก็คือ ก็คือคู่นี้นะครับ นี่นะครับ คือคู่เดียวกันนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะลองให้ดูนะครับ คือกดฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ โอเคนะครับ มอเตอร์มันก็จะหมุนเอ่อทวนเข็มนะครับ reverse นะครับ โอเคครับ อันนี้คือฝั่ง reverse นะครับ เมื่อเราต้องการหยุดนะครับ เราก็กดปุ่มนี้นะครับ โอเคนะครับ มาดูฝั่ง forward อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือชุดขดลวดของชุดนี้นะครับ ก็คือออกมาจากนี่ครับ เส้นสีแดงนี้นะครับ ออกมาจาก terminal ที่สองที่สองนะครับนี่นะครับ จุดนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มันจะมีรีโมทคอนโทรลนะครับ ก็สามารถสั่ง reverse forward ได้เหมือนกันนะครับ ผ่านตัวรีโมทนะครับ ผมจะกดให้ดูนะครับ ตัวบนนะครับจะเป็น forward นะครับ ก็คือสั่งให้มอเตอร์หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ อันนี้นะครับ stop ก็คือปุ่มนี้นะครับ ปุ่มกลางนะครับ นี้ reverse นะครับ reverse ก็คือตัว ตัวนี้นะครับ reverse นี่นะครับ นี่นะครับ กดหยุดนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หลักการทำงานของโมดูล โมดูลควบคุมนะครับ กับทางหมุนของมอเตอร์นะครับ ของมอเตอร์ เอ ซี เอ ซี หนึ่งเฟสนะครับ ก็สามารถ ไปทำตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าหากใครสนใจนะครับ ให้มอเตอร์ เอ ซี นะครับ กับทางหมุนได้นะครับ ก็สามารถนำไป ต่อใช้งานตาม วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสอนนะครับ การต่อใช้งานเบื้องต้นกับมอเตอร์ เอ ซี Single Phase นะครับผม หวังว่านะครับวิดีโอนี้จะ ให้ความรู้นะครับ ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม โอเค ชุดนี้นะครับ เราก็สามารถไป ดัดแปลง DIY นะครับ อย่างเช่นนะครับ ไป ดัดแปลงใส่ประตูหน้าบ้านนี้นะครับ กดเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ หรือ ประตูม้วนนี้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือจะเป็น รอกนะครับ ชักขึ้นชักลงนะครับ โดยใช้มอเตอร์เป็นตัวขับอย่างนี้นะครับ ก็สามารถ control ผ่าน ชุด รีโมทนะครับ โมดูลตัวนี้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะขอจบการนะครับ รีวิวนะครับ ชุด Control Reverse Forward นะครับ ผ่านตัวโมดูล อ่า Reverse Forward ตัวนี้นะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม